ร่างกายแข็งแรง นะครับสวยงามนะครับเบื้องมุมไก่ องค์พญา ศรีสุโธ มาเบิ่งมาชมผู้ มาเบิ่งมาชมเคยมาจักเทีย ครับเคยมาจักเทียเห็นตาข้าเจ้า ลงคลิปลงหยังไปนะครับ
ลงห้วยธรรมดา ลงห้วยสาลา
พระแก้วมรกต
อืม
นาคปกเนาะ นาคปก ทางลง ทางเข้า โอ้อันนี้เป็นเป็น โอ้ห่วยมาจากฝุ่นเนาะห่วยไรมาจากทางฝุ่น ไรมาจากทาง หินคืองูฝุ่น มีกระทงเลยนะร้อยอยู่
ลง สามก็ได้ลงทางหัน
อืม เป็นห่วยเป็นห้วยหินแหบเลยเนาะห้วยหินแหบก็ได้ เป็นหินเป็นห้วยหิน องค์พระพุทธรูป ใหญ่ องค์พระพุทธรูปใหญ่ พระ ศรีวลี พระศรีวลี ครับ เงียบๆเนาะบ่มี บ่มีนักท่องเที่ยวเนาะมื้อนี้เนาะ แต่เฮาสามคน
รักมาปลูก
แต่เฮาสามคนต้นหยัง
ต้นดอกไม้อิหยัง
อืม
มันก็ดองเดียว อืม
วัดห้วยหินแหบนะครับวัดห้วยหินแหบ ตำบลโพมะแข่งอำเภอบึงโขงหลงนะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับ เชิญพี่น้องท่านผู้ชมเขามาเยี่ยมชมได้นะครับมาท่องเที่ยวกันได้นะครับ ครับสวยงามศักดิ์สิทธิ์นะครับองค์ปู่พญานาค ศรีสุโธนะครับแม่ย่าศรีปทุมมานะครับประดิษฐานอยู่ จุดนี้นะครับ เชิญมา เที่ยวมาชมมาขอพรนะครับสักการะกราบไหว้ขอพรนำ องค์ปู่ได้นะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับ วัดห้วยหินแหบนะครับ